หาที่อื่นชมไม่ได้แวะมาทางนี้ หาที่อื่นศึกษาไม่ได้ของเรามีให้ศึกษา ในยุคปัจจุบันนี้วงการพระเครื่องค่อนข้างซบเซาเนื่องจากเศรษฐกิจและความสับสนวุ่นวายและความขัดแย้งในวงการพระเครื่องเองเหตุเพราะว่านำพระเครื่องมาทำธุรกิจกันเอิกกระเริกมากเกินไป จึงก่อเกิดเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นฝักเป็นฝ่ายขึ้นในวงการพระเครื่องหาผู้ที่จริงใจไม่มีนะผู้ที่จะแนะนำนะให้รู้จริงๆไม่มีนอกจากผลประโยชน์กันทั้งสิ้น ที่พาท่านชมอยู่ในขณะนี้คือเหรียญของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะวัดช้างให้ปัตตานีในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีนี้ เป็นอดีตพระสงฆ์หรือพระสงฆ์ในอดีตตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาแต่ดวงทิพย์วิญญาณของท่านยังคงสถิตอยู่พิทักษ์รักษาพุทธศาสนาและบรรดาลูกหลานคนไทยพุทธอยู่เสมอเสมอท่านมีเมตตาเป็นอย่างมากอิทธิปาฏิหาริย์อานุภาพศักดิ์สิทธิ์เด่นเรื่องอะไร พระของท่านเด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยคือรักษาชีวิตให้รอดเกิดประสบการณ์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังมีประสบการณ์ให้เห็นอยู่เสมอเสมอประเภทว่ารอดชีวิตแบบหวุดหวิดรอดชีวิตแบบอัศจรรย์หาเหตุผลอะไรมาอธิบายไม่ได้นะพระของท่านทุกรุ่นศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นและโดยเฉพาะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เหมาะสำหรับข้าราชการทั้งหลายหรือบรรดาพนักงานบริษัท หรือแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์นะพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนะ <coughs> ซึ่งเป็นระดับปกครองระดับนักปกครองหรือว่าผู้ปกครอง ผู้ที่ทำงานสายตัวแทบขาดแต่ไม่ได้รับการพิจารณาไม่มีใครเห็นความดีไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งพยายามหาเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทวดนี้มาพกพาติดตัวไว้นะเรียกว่าทีอินวันกันเลยทีเดียวทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยก็เชื่อถือได้ 100% และทั้งเสริมวาสนาบารมีนะผู้ที่มีเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นี้ <coughs> พกพาติดตัวไม่นานรับรองว่าได้เลื่อนขั้นแน่นอน และทุกรุ่นทุกรุ่นมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์นะ เน้นเรื่องอะไรแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนที่สุดนะเรียกว่าถ้ามีหลวงปู่ทวดพกพาติดตัวหรืออยู่ในคอรับรองว่าไม่ต้องกลัวตายโหง